สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน
มา
Official นะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ตี 5นะครับพี่น้อง
ขอเสียงคนสิถึกเลขใส่สงกรานต์ได้เร็ว นับโตตรงเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งใจมาเตยอย่างนี้หน้าเวที FC ก็ตั้งตารอ พ่อสองประกาศแล้วนอเตรียมตัวพ่อกับดาวรุ่งในวงการ standby หลังเวที ไม่กี่นาทีพี่นี้จะโชว์ผลงาน หัวใจมันโดนประหารตอนเข้าไปอ่านฉันเธอชอบทางอ่อน เอาป้อนพี่น้องป้อน เปิดบ้านผ่าออกหน้าเวทีเห็น FC บนเสลาที่สะอื่นปิดยิ้มแย่ๆเฮ็ดแค่แค่ก็จะส่งทั้งไลเพียงเก็บหลายนิ้วมือนางก็เธอสั่งหางอายแชทมาเบ้าเลิกกันนะพี่ค่อยจบสำนีปันไฟจีวางสวง ทวงถามความยุติธรรมอยู่ไหนให้อายลำก่อนจากใครเสียจังไหนบัดนี้น่าจะแชทมาในห่วงเวลาพี่ลงเวที ที่ใต้มันมวนก็ได้ประมวลพระเจ้าบานีพยืนใต้หน้าเวทีเพื่อ FC ที่ตั้งตารอ มันทรมันซึมมันเศร้ามันทรมันซึมมันเศร้าจากที่เขาจะได้ห่าวดังๆเป็นมาส่งกันในว่าฉันน้อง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 สเป็นหายไปตัวคิงถูกเธอทิ้งนี้ไปไม่ลาจะกลั้นน้ำตา ออกมา เตย ทวงถามความยุติธรรมอยู่นะให้อายลำก่อนกับใครเสียจังไหนบัดนี้น่าจะแจ้งมาในห่วงเวลาพี่ลงเวที สิเตยมันมวนเลยประมวลพระเจ้าบานีมายืนใต้หน้าเวทีเพื่อ
ผมยังเหลือเต็มอยู่ครับพี่น้อง
FC ที่ตั้งตารอ มันทรมันซึมมันเศร้ามันทรมันซึมมันเศร้าจากที่เขาจะได้หาดังๆเป็นมาส่งกันในว่าฉันน้อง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 สเป็นหายไปตัวคิงถูกเธอทิ้งนี้ไปไม่ลาได้กลั้นน้ำตาออกมาเตยออกมา เตย ขอบคุณครับน้ำใจแม่หลายๆเด้อครับลำด้วยลำด้วยนะครับ
โอ้กำลังใจแล้วล่ะเมื่อคืนรับตะเวียนครับบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับสำหรับคนติดสังกะสีนะครับเมื่อคืนครับ
ผู้ฟังเอ๋ย ปิ่นน้องเอาเมียซ่อนเป็นนางอยู่กลางป่า หนีอีแก้วหน้ามามาพี่ตั้งแต่นาน มาในสาวต่างบ้านงามจังดอกแท้เพียง แก้วมานี่เป็นเมียอยู่หลายเด้อเดือนใด และอยากเอานั่งเมื่อใบไปเป็นสะใภ้พอ อีนามานั้นบ่ให้มันลิน แม่นสักตายโอ้ยน้อคนโอ้ยโอ้ยละนะ อย่ามานี่จ๋า
พี่คะเสด็จพี่
ตั้งแต่พี่เกิดได้มีมานี่ พี่บ่เคยพบบ่เคยพอ บ่เคยเจอผู้หญิงคนไหนสวยสละบทงามสมเจ้าอีหลีเลยนะ
เสด็จพี่กับปากหวานหวานแล้วพี่คะ
โอ้พี่บอกความจริงเนาะ
ถ้าสิบอกจังสี่ก็สมัยเพียงแต่ว่างจะเข้ามาพี่คะ
ไว้เตยเขาก็สิเตยเอาไปนะ มันสิสุดหรอบ่ ผมก็เตยอยู่หันได้ยินบ่ขึ้นมานั้น แค่ว่าอยู่เนี่ยเขาให้ว่าเตยเขาสูงจังวะ เอ๊ะ มันสิสูงหรอบ่บัดนี้
โอ้ฟังลำกันก่อนนี่จ้า ฟังลำจะก่อนนะคะ
เดี๋ยวเตยอยู่เบิดมืออยู่เลย
เสด็จพี่
ฮอดได้แล้วว่าหัน
ก็ส่งใจให้แต่พี่คะ
ว่าหายจังไดศูนย์
เสด็จพี่ ว่าเอาแบบนี้ต้องมีอหย่างแน่นอนเลยมีหลักลมคมในเห็นบ่พี่คะ
บ่มีดอกน้องลา
อารมณ์เสียมาแต่ทางใดบุ
นี่เอาสีซะพี่บานี่ตอนนี้นะแก้วมันนี่กระทองแล้ว เอาสีซะให้แก้วมันนี่ถามพี่อยู่ในป่าจะเข้าสากรเดินน้องลาเด้อ
อยู่ในป่าเหรอบ่พี่คะ
แม่น
ยามใดแก้วเสด็จเขาไปอยู่ในเวียงในวังคือเขาบางพี่คะเสด็จพี่
โอ้ยบ่โดนดอกเพราะว่าพี่น่ะสิเฝ้ากับเวียงกับวังไปทูลเสด็จพ่อกับเสด็จแม่และเฝ้าให้ทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ย เอาลาชรถมารับเจ้าเข้าไปอยู่น้ำกันตกลงบ่
เสด็จพี่หำตัวแก้วนะพี่คะ
บ่ตัวดอก
พี่คะ
นี่แก้วมณีจ๋า
จ๋า
นี่คือแหวนธรรมโลกประจำตระกูลของพี่ให้เจ้าเก็บรักษาไว้ให้ดีเด้อน้องหลาเด้อ เพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันสิเป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยคนใดที่สวมใส่ธรรมโลกวงนี้แสดงว่าคนคนนั้นคือลูกของเฮาเข้าใจบ่
แก้วสิรักษาไว้อย่างดีพี่คะเสด็จพี่
<laughs>
เสด็จพี่พี่คะ
จ๋า
ก่อนเสด็จพี่สิเดินทางกว่าสิกลับมาหาแก้วตอนนั้นแก้วคงทองใหญ่แล้วพี่คะเสด็จพี่ขั้นสัน
<laughs>
เสด็จพี่หอมก่อนไปได้ป่ะพี่คะ
โอ้ยมันสิยากหยังภาษาหอมแก้มเมียซื่อๆเนาะ
โอ้ยโมเมนต์หอมอย่างเดียวพี่คะ
<laughs> ฮะ ว้าย จึกจึกจึกบ่ได้อีพ่ออีแม่ด้านหน้าเวทีหลายอยู่
บ่เป็นอย่างดอกพี่คะ
เอาสิหอมมัดจำไปซื้อน้องลา
พี่คะเสด็จพี่พี่คะแก้วตื่นเต้นจนเหงื่อแตกเต็มตัวเลยพี่คะเสด็จพี่
มันเป็นจังใดมื้อนี้มาหอมกับครับมันก็ดูน้องลา เอ้ย ป้าดแม่เก็บผู้สาวยังมาหอมเด้มาต่างกันกับอีแก้วหน้ามาแท้อยู่ไกลกับเม็ดกับกุย
แก้ว
หอมอีกจักบาทกันเนาะ โอ้ยโอ้ยมันอดมาได้ดอกเอ้ยจักบาทแล้วเถอะ
เสด็จพี่พี่คะ
ฮะ โอ้ยเนาะ
เสด็จพี่ไปกันเถอะพี่คะ
จ้า ป้าสัน
เดี๋ยวมันสิลงยาก
สมน้ำหนาบ่อาจารย์มาดิ
อย่าสิลงยากพี่คะเสด็จพี่
ป้าอาจารย์เอามาเต้นอย่างสอดแจ้งเด้อ หมอลำเลิกเจ้าบ่เศร้าเต้นมันบ่
ทำตัวแก้วนะพี่คะเสด็จพี่
โอเค
สัญญาหลักยังหนักแน่นเอาแก้วขาดธรรมโลก หมอบวงแหวนแทนความหักเพื่อเป็นพยานใบ ผู้ฟังเอ๋ยย่ำปิ่นท้องไก่น่องมานี่นั่งมีลูกอ่อน ให้เอาแหวนใส่นิ้วกุมารหน่อยลูกปิ่นทอง
นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ในแว่นสแตนเลสสวมแทนแหวนเพชรประเทศป้องกันหัวใจ
น้องจะคอยพี่นะ อย่าลืมนะสัญญาเคยให้
บ่ลืมบ่ลืม
แหวนที่พี่ให้ไว้ จะเป็นรั้วใจ รักเรา
ห่วงเจ้ายิ่งนะ แต่เพื่อรักพี่ต้องจำห่าง คงความอ้างว้างสิ่งที่หวังใจด้วยความเหงา
เห็นใจพี่นะส่งใจรักไปตามแรงก้าวบังเวนแทนเงาบอกใจเงาว่ามีคนหอ
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณจากการติดตาม
ใจเจ
ให้
็
น่ารัก
บจะบอ
ให้
และ
กว่าใจไม่ว่า
บอก
นะครับ
ให้น้ำชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขามอง
สวัสดีจ้า
นิ้วนางสวมแหวนแทนคำว่ามีเจ้าของ
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีใครจ้องสวมแทนนิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ใน